ครับก็ขอสวัสดีนะครับ กับผู้ติดตามทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะขอมาเล่าเรื่องนะครับ มาเล่าเรื่อง กับ สมาชิกหรือผู้ที่ ผู้ที่ติดตามนะครับ ตาม YouTube ของผมนะครับ ก็ เรื่องราวนะครับเรื่องราวที่ ชีวิต ที่มาอยู่ในสวนนะครับ มาอยู่ในสวน ได้สามปีแล้วครับ มาตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด เข้ามานี่แล้วครับ ก็มา หนึ่งนะครับ มาเพื่อสุขภาพ สอง มาเพื่อตั้งใจทำ การเกษตรนะครับ ก็ช่วงปี สี่หก ช่วงปีหกสี่ หกห้า นะครับ สี่จะเข้าหาช่วงโควิดใหม่ๆนะครับ ก็เลยหลบ มาอยู่ที่สวนนะครับ มาแปลงบ้าน บ้านพักอยู่ที่สวนนะครับ เพื่อ เวลาลูกกรุงเทพมา เข้าบ้านมาได้นะครับ ก็ได้หลบมาอยู่ในสวน ก็ รู้สึกว่า เอาความคิดต่างๆเหล่านั้นนะครับ มาพัฒนา ทางด้าน การเกษตร และด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านปลูกพืชสมุนไพร นะครับ สามรายการนะครับ สามรายการที่ทดลองดูนะครับ ที่ทดลองดูก็ได้ผล พอปานกลางนะครับ มาถึงกับประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องสุขภาพ ขอเล่าเรื่องสุขภาพก่อนนะครับ เรื่องสุขภาพ ก็มาคราวแรกนะครับ เจ็บหัวเข่านะครับ เดินไม่ค่อยไหว ลุกไม่ค่อยไหว ทำงานไม่ค่อยไหว ก็หายา หลายตัวนะครับ มากิน ยาที่ว่า ซื้อกินนะครับ ซื้อ ที่เปิ้นว่าดีนะครับ เป็นยา สมุนไพรพ่อง ยาที่ คอลลาเจนต่างๆ ที่ว่า ยานอกยาใน ก็ซื้อมากินทุกอย่างนะครับ ก็รู้สึกว่า มันก็จะอั้นจะอั้นอะครับ ที่พอ พอได้อยู่ก็คือ น้ำมันงานะครับ น้ำมันงา แล้วก็มาปลูก พืชสมุนไพรทดลองคนเดียวนะครับ เช่นนะครับ สมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ที่ว่า หมอว่าดีนะครับไปศึกษามาเรียนรู้มานะครับ ทุกอย่าง ที่เป็นยาพื้นถิ่น ของเรา แล้วก็เอามาปรับปรุง มาปรุงมาผสม ทดลองนะครับ มันก็ ผสมผสานกันไปนะครับ ประกอบกับตัวเก่า ก็มีโรคประจำตัว หลายอย่างนะครับบางอันก็กินแล้วมันก็ไปกระทบกับ โรคประจำตัว ก็เลยบ่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรนะครับ กินบ่ได้ต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าบ่ได้ผลนะครับ กินต่อเนื่องก็ไปกระทบกับ โรคประจำตัว ก็เลยปรับเปลี่ยนนะครับ เช่นที่ผมได้เอามาทดลองดูก็คือเรื่อง กระท่อม เรื่องกัญชา ที่มันกำลังดังกันช่วงนั้นนะครับแล้วก็เรื่อง อ่างจาง เรื่อง พืชสมุนไพรใน พื้นถิ่นของเรานะครับ เช่นนะครับ ฟ้าทลายโจร นะครับ ฟ้าทลายโจร หญ้า ต้นไม้ใบหญ้า ม้ากระทิงแดง อย่างต่างๆเหล่านี้ที่ว่า เป็น ยานะครับเบี้ยลูกฟ้อน ยาสปะอย่าง ที่เอามาผสมผสานลองดู นะครับ ก็รู้สึกว่า ก็ไปตั้งหน้าก็ บ่ค่อย ก็พอได้อยู่นะครับพอได้แต่รู้สึกว่ามันก็ดีบ่ฮู้ว่าผสมผสานอะไรอย่างพ้องนะครับต่อจากนั้นนะครับก็หมอก็มาชวน ชวนไปเข้าโรงเรียนเบาหวานนะครับไปโรงเรียนเบาหวาน ก็ไปเข้าโรงเรียนเบาหวานก็ไปฝึกปฏิบัติตัวเก่า นะครับเช่นอาหารการกินทุกอย่างนะครับ กินของ ตามที่หมอบอกนะครับอาหาร ผัก ปลอดสารพิษ ครับไข่นะครับ ลดข้าวเหนียวกินข้าวเจ้านะครับ ออกกำลังกาย ลดน้ำหนัก ได้ นี้เป็นต้นนะครับ ก็ไปลดเรื่องเบาหวาน ทำเรื่องเบาหวานให้ลดก่อนก็ รู้สึกว่า ดีขึ้นนะครับเรื่องแข้งขาเข่า ดีขึ้น พอสมควรนะครับ มีแฮงขึ้นมา มีแฮงขึ้นมา เยอะ พอสมควรน้ำหนักก็โอเคนะครับหมอคุมได้นะครับไปเข้าโรงเรียนเบาหวาน สามเดือนนะครับก็ผ่านนะครับได้ประสบผลสำเร็จตรงที่ว่า ได้ นักเรียนดีเด่นของโรงเรียนนะครับทำปฏิบัติ ลดน้ำหนักก็ได้น้ำตาลก็ลดความดันก็ลด เบาหวานลดนะครับก็ได้ไปประกาศของไปดีเด่น ทางโรง ทางอนามัยนะครับทางทางทางโครงการนะครับทางโครงการ โรงเรียนเบาหวานนะครับ ก็ จากนั้นนะครับก็มีนะครับจากนั้นมาก็ ปีนี้ครับปีหก หกเจ็ดนะครับก็ กินกินอาหารตามหมอบอกมาตลอดนะครับกินอาหารตามหมอหมอโรงพยาบาล หมออนามัย ครับบอก เขากินตรงนั้นมาแข้งขาก็เริ่ม เบาบางพอสมควรนะครับพอมาปีนี้หกเจ็ดนะครับ มาเราเดือนกรกฎาคมสิงหานะครับก็มีคนมา แนะนำนะครับแนะนำเกี่ยวกับ อาหารเสริมครับอาหารเสริมที่ว่านะครับก็เป็นว่า อาหารเสริมแต่ละอย่างครับแต่ละตัว ก็ราคาก็แพงหน่อยนะครับ มีอยู่สี่ตัวนะครับ สี่ตัว สี่อย่างนะครับ สี่อย่าง กินแล้วนะครับ กินแล้วรู้สึก ดีนะครับขับถ่าย ขับถ่ายง่ายนะครับขับถ่ายการขับถ่าย ขึ้นมาขับถ่ายได้ตามเวลานะครับแล้วก็เบาเนื้อเบาตัว แข้งขาก็รู้สึกเบานะครับ ก็มาแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เตี้ยนะครับก็ กำลังกินได้อยู่ สามสี่วันมานี่มาได้นะครับ ต่อไปก็คงจะ ทดลองยาตัวนี้นะครับถ้ามันเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยานะครับอาหารเสริม ถามลูกสาวละนะครับลูกสาวเป็นพยาบาลว่ามันเป็นอย่างป้อ ลองเถอะ แล้วก็ยาราคาก็โอเคนะครับราคาก็ตกอยู่เม็ดละ สี่สิบหกบาทหรือหกสิบสี่บาทนะครับตกเม็ดละหกสิบสี่บาท ก็มีอยู่ กินไปก่อน วันละสี่เม็ดนะครับตกอยู่วันร้อยกว่าบาทนะครับบำรุงสุขภาพ ก็โอเคนะครับ กำลังเริ่มกำลังเริ่มนะครับ ก็ใครสนใจนะครับที่ว่า เรื่องสุขภาพนะครับก็ ที่มีการเจ็บแข้งเจ็บเข่า ครับเจ็บแข้งเจ็บเข่าเป็นโรคประจำตัว ปวดเนื้อปวดตัวแข้งขาบ่ค่อยดีเดินยากลุกยากนะครับ ก็ลุกคล่องแคล่วขึ้นมานะครับก็ ว่า นะครับว่าจะลอง เจิญเจ้าหมู่ที่ เจ็บเข่าทรมานเหมือนกันนะครับ เจ็บเข่าที่ทรมาน แล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัว ปวดนั่นปวดนี่ลุกยากเตียวยากนะครับลองมา ทดลองตัวนี้ก็ได้นะครับลองทดลองตัวนี้นะครับคือสำหรับเพื่อนนะครับเพื่อนที่ ใน YouTube นะครับที่บ้านมีอาการเหมือนเดียวกันนะครับก็ลองติดตาม ในเพจหรือใน YouTube ของผมนะครับเรื่องสุขภาพนะครับ ครับผมขอขอเล่าเรื่องสุขภาพก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอ สวัสดีนะครับ